สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรจินตนาศรีสารคาม ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัย โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่ง ถนนเจริญกรุง ห้าสิบเจ็ด นะคะ อยู่ที่กรุงเทพประเทศไทย วันนี้นะคะ เกาหลีเขาก็มีวัฒนธรรม K-TOP หลายๆอันมานำเสนอให้ลูกๆนักเรียนของพวกเราได้มีความสุข แล้วก็จากกิจกรรมที่จัดมา เด็กทุกคนมีความสุขมาก แล้วเราก็หวังว่าปีหน้า นะคะ K-TOP จะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ร่วมกันไปในปีต่อๆไปนะคะ ขอบคุณ K-TOP มาก ขอบคุณทุกคนจากเกาหลี